มาแล้วบัตตี้อะไรของมึงตะโกนอะไร ต้องมีแล้ว
ร้อยเรียบร้อย
ว่าหรือเปล่า
ครับจ้า
ช้อนช้อนช้อน ช้อนเดินไปด้านนี้เลยช้อน
รับแล้ว
เอานี่เลย
เพื่อนนู่นเดินไป
ช้อนด้านนู้นช้อนด้านนู้นนะพุทธช้อนด้านนู้นนะ
กับข้าวครับกับข้าว
เดินมาเลย
ไข่ครับเอาไอ้เหี้ยชนกล้องอีกตบคว่ำไข่เค็มครับ
ล้างเอาพี่ก็ได้
ไข่เค็มครับ อะไรเนี่ย ลูกชิ้นครับแกงเขียวหวานลูกชิ้นครับ นำทีมโดยครูจืดครับครูจืดเป็นคนตัก ครูจืด เอาละครับต่อไปเป็นการกินข้าวร้อนเตรียมดูการกินข้าวร้อนได้เลยครับ
ทำไงแถวมันตรงอ่ะ ทำไง
นี่ครับข้าวร้อน ร้อนจริงๆครับตากแดดเลยครับ
ข้าวร้อนครับมื้อนี้ครับโอ้โหอาหารต้องกินข้าวร้อน กินข้าวเย็นเนี่ยท้องเสีย ไม่ได้หรอก
เร็ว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 
จ่าจัดให้นะ
พวกไม่เอาช้อนให้มันกินมือ
จ้าครับได้ข่าวไข่นี่มีแคลเซียมครับเปลือก
โอ้สุดสุด มื้อนี้มันกินได้ทุกอย่างไงทุกอย่างเลยมันกินได้หมด
เรียบร้อยครับ
เศษอาหารมันจะไม่เหลืออยู่แล้วเพราะว่า ทหารเราต้องกินแบบ กินทุกอย่างเพราะว่า มีชีวิตเพื่ออยู่รอด ไปทำการรบ
อุตส่าห์ไม่ให้หนีบเข่าเข้าเอ้ยอุตส่าห์ไม่ให้หนีบเข่าเท้าชิดแล้วนั่นเนี่ย
ไม่ตรง ห้ามมาก้มหัวไปเนี่ยอยู่เฉยๆเนี่ย
ยกขึ้นมาดิมึงจะก้มปากไปหาช้อนเดี๋ยวยกช้อนมาหาปากดิ
เดี๋ยวให้กินฉากเดี๋ยวให้กินฉากมากองกองงอย
เอาหมดฟัง ปกติเราอยู่ในโรงอาหารนี่กินเสียงดังหรือว่าเสียงเบาอาหาร แล้วทำไมเสียงมันเคาะไอช้อนเคาะกับ ช้อนเคาะถาดมันดังนะ มันดังเกินไปเปล่า ให้โอกาสหนึ่งครั้ง ถือรับประทาน
อย่าก้มครับ ตั้งตัวตรงนะครับ
กินไข่เค็มไม่เป็นหรอ กินอย่างนั้นเลยไข่เค็ม นะ กินอย่างนั้นนะ เพื่อนนี่เพื่อนต่อหน้านี่
มือแรกมันก็อย่างนี้แหละมือแรกมันก็จะยากนิดนึง
ยังไม่ชินยังไม่ชิน ใจเย็นหายค่อยๆกิน
ยากกว่านี้
ออกไปกินง่ายนะครับ
ตายอ่ะ มึงแข่งตัวพวกมันหนักใช่ไหม พอรับแรกปล่อยเลย เข่าซ้อนไปลึกๆซ้อนไปลึกๆ มึงปล่อยตัวธรรมดาปล่อยคนตายที่อะไร
ร้องหมูถูกเชือด
ฟังจ่า
ครับท่าที่3นะครับท่าที่3แล้วนะใช่ไหม
อุ้มกอดหน้านะครับอุ้มกอดหน้า
อุ้มแบกอุ้มพยุงอุ้มก่อนหน้านะครับท่านี้อุ้มก่อนหน้า อุ้มก่อนหน้า เริ่ม พลิกมา3คว่ำไป4จับ ดึงขึ้นมา5ยืน6จับข้อมือ เสร็จแล้วก็7ก็ สอดเข้าไป ก้าวไปด้วยครับก้าวไปด้วยก้าวขาซ้ายไปด้วยไปอยู่ข้างๆด้วยครับ แล้วก็ปล่อยมือ8เอามือสอดใต้ขา8เสร็จแล้วก็ อุ้มขึ้นมา9เวลากอดกอดที่ใต้หัวเข่ากอดทั้งสองขา มึงก็นั่งลงไปดินั่งลงไปดิตัวมึงจะเอ็นทำไม
นะครับก่อนรับธงเราฝึกทบทวน นะครับคนท่าอาวุธ ต่อไปเป็นการปฏิบัตินะในท่าแรกนะครับท่าแรก ท่าทำความเคารพนะ ท่าตรงหน้าวันทยาวุธนะครับ ปฏิบัติให้แข็งแรงต่อไปเป็นการปฏิบัติ ตรงหน้าระวัง วันทยาวุธ
ออกแล้วเถอะ ต้อง ตรงหน้าระวังอย่า พุด ดาวเอกต้องใจถนนดาวเวนสนามประจำวันระวังปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปูเลย
พลทหารทศพลภูขามคมผู้ช่วยจ่าเวรสนามประจำวันระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์เอาเลย กองร้อยฝึกหนึ่งเรียบอาวุธ ตามระเบียบพัก
ยังไม่เรียบร้อย ครับ ก็ฝากเอาไว้โดยเฉพาะตอนกลางคืนก่อนจะนอน คิดว่าจ่าเวรคงจะได้ชี้แจงไปแล้ว อย่าอาศัยความเหนื่อยแล้วก็เสียบหัวเข้าไปนอนอย่างเดียว ป่ายังไงก็เป็นป่าถึงจะเป็นพื้นที่โล่งยังไงก็เป็นป่า นะครับ พวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอต่างๆ เพราะฉะนั้นทหารจะต้องตรวจดูใช้ความละเอียดรอบคอบก่อนที่จะ
นะครับนี่คือบรรยากาศการฝึกนะครับ เข้มข้นมาก นะ ขนาดฝนตกหนักนะครับฝนตกหนักครับเวลานี้ โอ้ดูพื้นดินครับเฉอะแฉะมาก หน้ามอแก นะมีปลา มีอะไร ปลากระดีมันน่าจะออกครับเวลานี้ ช่วงคัดเลือกครับช่วงคัดเลือก
พอใจ
ช่วงคัดเลือกดันดารา
ยัง ไปใหม่เลยใครบอกยังนี่ไปพังใหม่เลยจะได้ผ่านยัง ไอ้นี่ไปได้ไปได้หน้าตุ๊กแก โอ้ยมัดไอ้มัดมึงต่อให้หนักกูเจอคู่เอาไหม
ยังจะไหลลงไปลื่น
ยังไม่ค่อยพอใจเอาไปไป ไป ไป ยังไม่ทั่วเอามา ไป กูยังไม่ทั่วเลยนี่ ไปเลยมึงกลับไปใหม่เลย ไปไอ้นุ่นไป
โอ้นี่ไม่ได้เรื่องเลย
นิดนึงอีกนิดนึง
ไม่ได้เรื่องเลย
ก็ใหญ่มึงพังจมูกสักครึ่งกิโลนี่
อันนี้ก็ไม่ได้เรื่อง
ไอ้มัดแจมเลยไป
มึงอะ ไอ้มัดดี
มาเดี๋ยวคอร์ดนี่ไป
ต่อไปนะครับ เราจะให้ทหาร พรางหน้านะครับ
มันจะได้ไม่เข้า
พรางหน้าด้วยโคลนนะครับ จะทำให้หน้าสวยเนียนดูในตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง
ครีมหน้าเด้ง
ใช่ไหมครับ
ครับ
ทำปืนแบบนี้
ทุกคนต้องทำอย่างนี้ทุกคนนะครับ
แบบนี้ครีมหน้าเด้ง เดี๋ยวพอ เอาออกล้างออกแล้วก็จะไม่เป็นสิวเป็นฝ้านะครับมึงฟังให้ดีนะไม่เป็นสิวเป็นฝ้า นะไม่เป็นสิวแต่เป็นฝ้านะครับผม
เพียวริวครัวอะไรที่มีประโยชน์
หมู่บ้านเก่า เขาเรียกว่าหมู่บ้านทุ่งโปงนะครับ หมู่บ้านทุ่งโปง ซึ่งมีบ้านชาวบ้านอยู่เยอะหนาแน่นในพื้นที่ตรงนี้ แต่เนื่องจากพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ นะของเขตทหาร แล้วก็ต้องผลักดันให้ชาวบ้านเหล่านั้นนะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งไกลจากฝั่งนี้ไปเขาเรียกหมู่บ้านทุ่งโปง2ที่ฝั่งโน้นนะฝั่ง เลยแยกเจไป นะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อที่นี้เมื่อก่อนเนี้ยนะครับ มันมีวัด นะมีวัดแล้วต้องมีอะไร มีป่าช้ามีป่าช้ามีอะไรแถวนี้นะครับ ข้างหน้าเนี่ยภูเขาข้างหน้าเนี่ย นะ มันเป็นป่าช้าและมีบ้านเก่าๆอยู่ นะ แล้วก็ในพื้นที่นี้นะถ้าทหารสังเกตดูบางทีมีต้นมะม่วง มีใบกะเพรา นะมีพริกมีอะไรอยู่ครบ สมบูรณ์ นะครับ นะถือว่าเป็นหมู่บ้านเก่า นะเมื่อ3 ปีที่แล้วนะในพื้นที่นี้นะฝั่งเขาฝั่งโน้น นะก็จะมีเอาคนมาฆ่าแล้วมาห้อยไว้ นะครับ ทหารขึ้นไปตัดไม้ไผ่ แล้วไปเจอศพ นะปรากฏว่าหมาแทะลงกองอยู่กับพื้น นะซึ่งเป็นศพ นะกว่าจะ เคลียร์ได้ก็มืดนะตำรวจมาใช้ที่ศพก็เกือบมืด นะครับ นะเพราะว่าเป็นพื้นที่ อับนั่นเอง มีพวกฆ่าแล้วมาทิ้งไว้ก็มีนะครับ คืนนี้นะจะเป็นการฝึกกลางคืนนะครับเมื่อการฝึกกลางคืนฝึกเบื้องต้นเท่านั้น นะฝึกเบื้องต้นเท่านั้นเพื่อให้ทหารได้ทราบได้รู้ว่า กลางคืนเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของเวลากลางคืนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงนะไม่เหมือนกับกลางวันใช่ไหมครับ
ครับ
จริงๆแล้วการฝึกกลางคืนก่อนที่จะฝึก
สู้ตายครับสู้ สู้สู้
สายตาก่อนนะครับที่อาจารย์ต้นที่ว่าจากอาจารย์สอนไปแล้ว
สู้ สู้ตาย
เวลาประจำแนวเนี่ยตอนก่อนมืด นะก่อนมืด เขาจะมีการประจำแนวเหมือนที่หลุมที่วางไว้ที่ หาที่ตั้ง ที่เอาไว้ที่นะที่ว่าประจำแนวก่อนมืด
กลัวผีครับ
นะครับ
ผมกลัวผีครับ
การประจำแนวเพื่อปรับสายตาหลับตา
นี่ครูแจ็คนะครับ ครูแจ็คพร้อมไหม
พร้อมครับ พร้อมครับจ่า
พร้อมอ่ะ
กูเนตครับ
โอเค ทางน่ากลัวมาก เส้นทางครับ น่ากลัวมาก มีแค่ตะเกียง
เปิดฝาโลงดู
โอเคจ้ะ
ไม่เจอ ไป ดูไกลกัน มึงเปิดดิ เปิด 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 โอ้ย เปิด เขาเปิด เอา เด โอ้ย เปิดได้ดี โอ้ย อ่านพวกความ หยิบกระดาน โอ้
เฮ้ย มึงเร็ว
อันนี้คือการถ่ายทำรายการสารแหน่ครับ
มาเนี่ยจะเปิดให้เนี่ย
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
มันลงของจริง
ไปดูข้อความในโรงเลย ข้อความในโรง มึงเปิดฝาโลงดิ อยู่ในโลง
เปิดแล้วครับ
อืม
เปิดเองครับ
อืม มึงไม่ขอความอยู่ในโรง เฮ้ยมึงอย่าวิ่งทะลุกูดิเหี้ย กลัวไหมมึง ฮะ
กลัวบ้างไม่กลัวบ้างครับ
มึงอะ
กลัวครับ
เออมึงทำใจดีไว้นะไม่ต้องวิ่งมากนะ ไป อ่ะ หยุดก่อนหยุดก่อน กลัวไหม
ฮะ
กลัวไหม
กลัวครับ
ฮะ
กลัวครับ
เออก็แค่คนตายอ่ะไปดูข้อความในโรง
ครับ
ไป ทำใจดีไว้ หยุดก่อน มึงกลัวไหม
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวใช่ไหมไอ้นั่นน่ะกลัวไหม
ครับ
ไม่กลัวครับ
เออไม่กลัวสู้นะ
ครับ
คนตายธรรมดาไม่มีอะไรดูข้อความ ไป ชื่ออะไร
อำนาจหรือกล้องครับ
กลัวไหม
ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับ
ไม่กลัวนะมึงกลัวไหม
ไม่ค่อยกลัวครับ
ไม่กลัวนะ
ครับ
แค่คนตายธรรมดา
ครับ
ไม่ต้องกลัวเข้าใจไหมครับ
ครับ
ไป ไปดูในโรงมีอะไร กลัวไหม
ใช้ได้อยู่ครับจ่า
มึงอะ
กลัวครับ
กลัว เอาไม่ต้องกลัวนะใจเย็นๆไป
ครับ
ไปเปิดดูที่โรงมีอะไร ไปจับมือกันไปช่วยกัน
หายใจลึกๆเปิด
มึงไม่ต้องเกี่ยงกันอะ ไอ้พวกนี้นะครับ มีกรรมมีเวรต้องใช้โอ้โห เกิดมาเป็นคนแท้ๆต้องมาป่วย
สถานีแรกเราดูแล้วเมื่อวาน
ดูหน้าตาคนป่วย โอ้ยนี่อยากออกกล้องเป็นไงล่ะอยากออกกล้องมากครับมึง โอ้โหนี่ซึมตลอดเลยซึมตลอดเลย
เชียงวุฒ เตรียมแรง เชียงวุฒ เตรียมแรง ต่อไปนะครับหมุนตัวท่าหมุนตัว หมุนตัว ต่อไปนะครับท่าแทงไกลท่าแทงไกลเท้าขวานะครับตามจังหวะบังตัวเนี่ย ขาไม่ต้องสะบัดหน้ากลับมา จังหวะที่สองเนี่ยมองตรงไปที่ข้าศึก หันหน้าไปมองข้างหลังเนี่ยมันแทงมึงตายทำไง แทงไกลนะครับแทงไกล ต่อไปเป็นการปฏิบัติ แทงไกล แทง
ทั้งหมดต้นมือลง แล้วกลับไปที่เดิม ปิดจังหวะก่อนนะครับปิดจังหวะก่อน ทั้งหมดเจ้าหนึ่ง ปัดซ้ายตีด้วยปัญหาตั้งกระแทกด้วยปัญหาตีด้วยดาบนะครับอย่าลืม จังหวะที่หนึ่ง สอง ขึ้นไปเลยนะครับจังหวะสอง สาม สี่ ห้า หก
นะครับ ไม่ต้องรีบ เรื่อยๆเข้าใจไหม คิดท่ามันขึ้นมาอยู่ยังไงไม่ต้องรีบค่อยๆไป
ปัดขวาแทงใกล้ แทง ปัดขวาแทงใกล้ ลงตัว เอาตัวแทง ขอดูใหม่อีกหนึ่งครั้ง นะครับขอดูใหม่อีกหนึ่งครั้ง ปัดขวาแทงใกล้แทง ปัดขวาแทงใกล้ ลงตัว เอาตัวแทง ไป ปัดขวาแทงใกล้ต่อไปเป็นการปฏิบัติ ปัดขวาแทงใกล้แทง ขอดูใหม่
ตั้งห้ามไกลก่อน ไอ้คนแรกนี่มึงขึ้นมามึงตอกเลย